รับซื้อเหรียญที่ระลึก10บาทโลหะ2สีวาระที่7เหรียญ10บาทมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบ6รอบรัชกาลที่9กราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ผมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์นะครับ10บาทโลหะ2สีวาระที่7เหรียญนี้นั่นเองนะครับ เอาละมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับเหรียญนี้ เป็นเหรียญที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง26มิลลิเมตรนะครับเหรียญขนาดเท่ากันเลยนะครับขนาดเท่ากับเหรียญ โลหะสองสีในวาระอื่นๆนะครับ เหรียญมีการครบวาระในวันที่5ธันวาคมปีพุทธศักราช2542นะครับวันที่มีการประกาศออกใช้คือวันที่1พฤษภาคมปีพุทธศักราช2542ปีพุทธศักราชเดียวกัน มีการจำนวนการผลิตของเหรียญมี เยอะพอประมาณนะครับมีประมาณ 6,300,011 เหรียญด้วยกัน เหรียญนี้นะครับจะมีลักษณะ หรือ รูปแบบนะครับ ที่มีเหรียญในวาระอื่นๆนะครับในวาระเดียวกันอีกอันได้แก่เหรียญที่เป็นรูปแบบธรรมดานะครับ ในเหรียญ20บาท เหรียญ600บาท เหรียญ 6,000 บาทแล้วก็จะเป็นขัดเงานะครับแบบ20บาท600บาทและ 6,000 บาทนะครับหน้าเหรียญจะเขียนเลยนะครับมูลค่าของหน้าเหรียญจะเป็น20บาท600 6,000 บาทนั่นเองนะครับ เอาละมารู้เรื่องราวนะครับของเหรียญกันนะครับด้านหน้าของเหรียญ กลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพินพระพักตร์ทางเบื้องขวานะครับทรงเครื่องบรมขัตติยราชภู ทิตาภรณ์ทรงฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวาจะมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชด้านซ้ายจะมีข้อความว่าบรมราชาธิราชนะครับนี่คือด้านหน้าของเหรียญกษาปณ์เหรียญนี้นี่เอง เดี๋ยวผมจะพลิกกลับไปนะครับด้านหลังของเหรียญกษาปณ์กันบ้างนะครับเพื่อจะได้เรียนรู้เพิ่มเติม สำหรับพลิกกลับมาด้านหลังของเหรียญกษาปณ์โลหะสองสีวาระที่7นะครับ ด้านหลังกลางเหรียญมีตาสัญลักษณ์พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ5ธันวาคม 2542 ภายในวงขอบเหรียญด้านบนจะมีข้อความว่ามหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ ด้านล่างจะมีข้อความว่า5ธันวาคม 2542 ประเทศไทย ด้านขวามีข้อความบอกชนิดราคาเป็นเลขไทยนะครับคือเลข10บาท นะครับเป็นมูลค่าราคาหน้าเหรียญ ด้านซ้ายของเหรียญมีข้อความว่าบาท นะครับ นี่คือเรื่องราวนะครับของเหรียญ10บาทโลหะ2สีวาระที่7เหรียญมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบ6รอบรัชกาลที่9นั่นเองนะครับ หลายท่านเข้ามาชมอาจจะ เอ๊ะ เรามีหรือเปล่านะครับลองไปค้นหาดูเพราะว่าเหรียญเหล่านี้นะครับจะเป็นเหรียญที่มีลักษณะคล้ายกับเหรียญหมุนเวียน คือลักษณะสีนะครับและก็ ขอบของเหรียญนะครับคือถ้าเราไม่สังเกตดู นะครับด้านหน้าเหรียญด้านหลังเหรียญ นะครับเราอาจจะเผลอใช้จ่ายไปได้นะครับเพราะลักษณะถ้าเกิดดูไกลๆเนี่ย มันก็คือเหรียญ10บาทโลหะ2สี ทั่วไปนะครับสีทองกับสีเงินนั่นเอง แต่ถ้ามาดูใกล้ๆเราจะเห็นรายละเอียดของเหรียญ นะครับเนื่องจากเหรียญมีขนาดที่เท่ากันกับเหรียญหมุนเวียนเพราะนั้นหลายครั้งเราจะใช้เหรียญพวกนี้นะครับในการ จำหน่ายจ่ายแลกนะครับไปกับเหรียญทั่วไป เพราะนั้นจะหมุนเวียนอยู่ใน ระบบของเหรียญด้วยเช่นกัน นะครับด้วยเช่นกันแต่ในปีพุทธศักราช2ในปีปัจจุบันเนี้ยนะครับเริ่มจะมีการเก็บเหรียญ นะครับเก็บเหรียญของรัชกาลที่9เอาไว้แหละนะครับคือเป็นการเรียกเก็บคืน นะครับเพื่อไปทำลายแล้วก็มีการผลิตเหรียญในรัชกาลที่10ออกมานะครับเพราะนั้น เหรียญที่อาจจะถูกเรียกเก็บกลับไปทำลายด้วยหนึ่งในนั้นอาจจะเป็นเหรียญกระสาบที่ระลึกหมุนเวียนในวาระต่างๆด้วยเช่นกันเพราะนั้นเวลาเราจำหน่ายจ่ายแลกก็ระมัดระวังและสังเกตให้ดี นะครับสำหรับเหรียญนี้ผมรับซื้อในราคานะครับ1เหรียญ40 บาทนะครับ100เหรียญ 4,000 บาทนะครับรับซื้อ100เหรียญขึ้นไปในราคา 4,000 บาทเป็นแบบ UNC นะครับแบบไม่ผ่านการใช้งาน เลยนะครับ นะก็รับซื้อในราคานี้ที่ต้องรับซื้อในราคา รับซื้อ100เหรียญขึ้นไปเลยเนี่ยเนื่องจากว่า ถ้า1เหรียญเนี่ยค่าส่งค่าอะไรเนี่ยมันอาจจะไม่คุ้มค่านะครับเพราะนั้นถ้า100เหรียญอะไรเงี้ยยังพอ เฉลี่ยได้นะครับเฉลี่ยเป็นต่อเหรียญ อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมมีสะสมไว้เป็นเซตคอลเลกชันอยู่นะครับนั่นก็คือมีทั้งหมด61เหรียญในวาระต่างๆมีเก็บสะสมเอาไว้ด้วยเช่นกัน เพื่อเป็นการศึกษาเรียนรู้แล้วก็เอามาลองพูดคุยนะครับหนึ่งในคลิปพวกนี้ก็จะเป็นการพูดคุยในลักษณะของเหรียญด้วยเช่นกันนะครับหลายท่านเข้ามาเนี่ยอาจจะไม่ได้ มา ขายหรือซื้อหรอก นะครับแต่มารับฟังเอาไว้ว่าเหรียญเหล่านี้มีเรื่องราวความเป็นมาอย่างไรนะครับ ทำไมถึงออกมาในวาระต่างๆและมีลักษณะเหรียญหน้าตาเป็นยังไงอันนี้ผมจะเอามาพูดคุยเอามาให้เห็นกันนะครับเอาเหรียญจริงๆมาเลยมาให้เห็นเป็นคลิปวิดีโอเลยแล้วก็มีการพูดบรรยายอย่างที่ผมว่าไปนะครับเหรียญเหล่านี้จะเป็นเหรียญไม่ขัดเงานะครับเป็นเหรียญไม่ขัดเงา แล้วก็มีชนิดราคาบอกหน้าเหรียญนะครับแต่เวลาผ่านการเวลาไปเนี่ยมูลค่าราคาหน้าเหรียญ แลกจ่ายแจกแบบนี้ไม่ได้แล้วนะครับมูลค่ามากกว่าหน้าเหรียญอยู่แล้วนะครับแต่ขึ้นอยู่กับว่า เขาจะ แลกเปลี่ยนด้วยราคาเท่าไหร่นะครับเหรียญพวกนี้ไม่มีราคาที่ตายตัวหรือมีบัญญัตินะครับราคาขึ้นอยู่กับความเก่าแก่และความน่าสะสมยิ่งเหรียญที่ เป็นบล็อกแปลกๆหรือเหรียญตลกนะครับที่ไม่ได้ผ่านการทำมานะคือปั๊มแล้วมันชำรุด คือมองว่าชำรุดแต่ในวงการนักสะสมจะมองว่านี่คือเหรียญหายาก นะครับเป็นชำรุดที่หายากไม่ได้มีมาบ่อย และเป็นเหรียญที่ชำรุดจาก ด้านในเองไม่ได้ชำรุดจากคนมานั่ง ไอ้นี่เองนะครับอันนั้นคือเหรียญทำ นะคนละแบบกันเพราะนั้นเหรียญพวกนี้จะมีมูลค่าราคาที่มากกว่าหน้าเหรียญอยู่แล้ว และมูลค่าราคาของนักสะสมต่างๆเนี่ย ขึ้นอยู่กับช่วงเวลานะครับมันบางคน ขายในราคานี้ ก็มีคนรับซื้อบางคนขายในราคาที่แพงกว่าก็มีคนรับซื้อถูกกว่าก็มีคนรับซื้อเพราะนั้นขึ้นอยู่กับคน บางท่านเนี่ยรับซื้อในราคาที่ถูกกว่าเพื่อเอาไป ขายในราคาที่สูงกว่านะครับเพราะเหรียญ หรือธนบัตรหรือของสะสมที่เริ่มเก่าขึ้นเนี่ย แต่ในวงการเขายังมีการแลกเปลี่ยนมีการเทรดกันเนี่ยนะครับเพราะนั้นมูลค่าราคาก็จะมีอยู่ในนั้นอยู่แล้วนั่นเอง นะครับอันเป็นเรื่องธรรมดา นะอันนี้มันก็อาจจะพูดนอกเรื่องแล้วก็พูดไป ยาวสักนิดหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวจะเทียบให้ดูนะครับเดี๋ยวจะเทียบให้ดู นะครับโอเคนี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับของเหรียญกษาปณ์ เหรียญ10บาทที่ระลึกโลหะ2สีในวาระที่7นั่นเอง